<laughs> Japan, <laughs> Hello, Japan, Hello, Austria, Austria, where are you? Where are you? Austria, I love you. I love you. I love you. Let me go. Because I love you. I love you. Let me go. Okay, let's go. One hour. เพื่อจะไต่เรื่อง My name is Moon Tawee. My name is Moon Tawee. ที่นจ้า a ัน k ้ r วตอนนี้เ o ็นบ้ k นครอบครัวน้าพี่มาบ้านค o k บครัวนี้ไปไหมครับไปว่าเดี๋ยวไประบบไปดูเต็มเต็มเอวิ่งเต็มเต็มเอวิ่ง นี้จะบอกนนเว็บไซต์ก็คือวัดอวุเทมเพิลทางตะแรทเตร้ตะแกรงทะเลแอดจยาวนวานวัดอรุเทมเพิลจนเรื่อนานี้ t u r นรซเชหน้าเป็นองเกรองจะง้าวแล้วก็ติดรบางแทหลักนะคะเปลี่ยนเขตด้วยนะคะต่ไม่เปลี่ยนใจเบบซ้ายคือนะคะเขตเกษตรเขต้ารเกษตรตลาด เราที่ที่อไดข้เอจ่ฟังเหนมปังสิบห้าบาททานได้กินได้นะครับอัตราคิดค่าโอชีเน่อัตราคิดอัตราคิดค่าโอชีเน่

เอาละค่ะ so, เรามาถึงที่วัดก่อนแล้วนะคะอยู่ที่ศูนย์ทยให้ทุกท่านนะคะจำที่นั่งของตัวได้นะคะนั่งตรงไหนตรงอะไรนะคะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนี้โอสเตลาร์ที่ญี่ปุ่น20นาทีนอเอาไว้าหารลงข้อดำนะครับลงไปว่านี่อะไรกินบ้างโต๊ะค่ะนั่งนั่งได้เลยนะคะปลาเผาร้อนๆครับ <benefit> <lifting> <rhyme> <çocuğ>